ศิลปินระดับโลกเขาไม่ได้เรียนนะ
อืม
โตในชุมชนนั้นที่มันมีเปียโนเก่าๆอยู่ตัวหนึ่ง ผมก็ร้องเพลงอยู่ที่บ้าน ร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำอะไรก็ว่าไปนั่นคือการฝึกฟังแล้วทำตามฟังแล้วทำตามฟังแล้วคิดฟังแล้วทำตาม
การมีอาจารย์อ่ะก็ทำให้เรามี basic ขั้นแรกที่แข็งแรงอะครับ เออพี่ลองแบบนี้มาแล้วไม่ work ว่ะก็ถ้ามีอาจารย์ก็จะเร็วกว่าครับแต่ถ้าไม่มีก็ฝึกเองได้ครับ
สวัสดีครับ เชิญพบกับ The Artist Journey ก้าวแรกสู่การเป็นศิลปิน ผมอาจารย์กิติทัศน์สัมภทอง ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ วันนี้เรามีความตั้งใจที่จะพาทุกท่าน มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโสตทักษะนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานแรกสำหรับการเป็นศิลปินต้นแบบนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมีศิลปินนะครับมาช่วยให้ความรู้กับพวกเราทุกคนนะครับ ก็จะเป็นคุณกานต์ พาร์กินสันนะครับ แล้วก็คุณเอ Safeplanet นะครับ
สวัสดีครับพี่โอม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
พี่โอมสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับผมการจากวง
ครับสวัสดีครับ
The Parkinson นะครับ
ครับผมเอ Safeplanet นะครับศิษย์เก่าดุริยางค์ครับรุ่น11
ครับ อะไรที่ทำให้เราอยากเล่นดนตรีครับ
ตอนนั้นอยู่โรงเรียนประจำครับเด็กผู้ชายอ่ะเด็กผู้ชายมารวมกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีแบบบางคนที่แบบติดกีตาร์มาจากบ้านอะไรเงี้ยซึ่งก็เล่นไม่เป็นกันหรอกก็มารวมกันแล้วก็หัดเล่นไปพร้อมกันอะไรเงี้ยส่วนผมก็ไม่ได้เล่นผมว่า เป็นฝั่ง นักร้องเริ่มรู้สึกว่าเล่นดนตรีมันสนุกว่าเป็นกิจกรรมที่แบบสันทนาการอย่างแรกๆที่แบบเราได้เจออะไรเงี้ยครับก็เลยแบบก็อยู่กับมันมา
ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเริ่มจากมีกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยตอนแรกก็เล่นเครื่องอะไรไม่เป็นก็เป็นนักร้องก่อน ก็ไปร้องแบบไปเรื่อยอะครับงูปลาปลาอะไรเงี้ยเหมือนเราเจอความถนัดที่เราไม่เก่งด้านอื่นนะครับ เหมือนเล่นกีฬาก็ไม่เก่งเล่นเกมก็ไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าดนตรีเนี่ยมันฝึกแล้วมันตั้งใจได้อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มอินครับเหมือนเจอความถนัดอะไรเงี้ย
เคยคิดไหมครับว่าเราจะเป็นศิลปินและมีเพลงฮิตติดหูถึงขนาดนี้ครับ
โอ้ไม่มีทางเลยครับคือของผมอะมันเริ่มมาด้วยการแบบคือรวมกลุ่มแบบเด็กๆอะเด็กหัวเกรียนอะมานั่งเล่นกันขายอย่างเดียวคือเครื่องดื่มอะวงที่ผมทำกันแบบซ้อมกันแบบแป๊บๆอะ มันดันชนะเลิศของม.ต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยแม่งเสพติดอะดรีนาลีนละเริ่มแบบเฮ้ยเรื่องเล่นดนตรีแม่งเรามีรางวัล อันนี้เกิดขึ้นเนี่ยมัน สำเร็จอะ เลยรู้สึกแบบ มันว่ะ ตอนนั้นมันจะมีคลื่นวิทยุชื่อ Fat Radio เขาจัดแบบประกวดแบบแค่ยังเรียนอยู่อะได้หมดไม่ว่าจะเป็นมหาลัย จะเป็นรุ่นไหนก็ได้แล้วเราก็ส่งไปประกวดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดันเข้ารอบ เราไปถึงที่3ในระดับแบบ มหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบไม่เรียนอย่างอื่นละเอานี้แหละม.6 เทอม2มันก็ไม่เอาอะไรเลยครับก็เริ่มแบบร้องเพลงแล้วก็ นั่งศึกษาแบบ theory ทฤษฎีดนตรีอะไปเรื่อยๆแล้วก็มาสอบ ครับผม ก็ยาวเลยทีนี้
ก็ต้องยอมรับว่า Season Change ก็มีส่วนที่ทำให้อยากเรียนอะไรเงี้ย ก็เหมือน goal แรกที่เซตก็น่าจะเป็นอยากเป็นนักดนตรีที่ดีอะครับ คือตอนนั้นยังไม่ได้คิดถึงศิลปินเลย เพราะว่ายังรู้สึกว่าเรายังไม่เก่งในเครื่องมือตัวเองอะไรเงี้ยครับที่ตั้งใจเข้าศิลปากรก็แค่แบบอยากเป็นมือกีตาร์ที่ดีอะไรเงี้ย แล้วก็พอเรียนไปพอได้เรียนแจ๊สได้เรียนอะไรลึกขึ้นไปก็มันรู้สึกว่ามันเอามา adapt ได้ง่ายครับมันเรามี vocabulary ที่กว้างอะไรเงี้ยเริ่มทำวงครับ แล้วก็แค่อยากเป็นที่ยอมรับในเพื่อนหมู่เพื่อนๆก่อนนะครับแบบคนดนตรีชอบอะไรเงี้ยเราชอบเองอะไรเงี้ยที่มันฮิตได้ก็ถือเป็นดวงแล้วก็แบบเป็นกำไรด้วยอะไรเงี้ย
พี่ๆทั้งสองคนรู้จักโสตทักษะไหมครับว่ามันคืออะไร
มันเป็นคำที่ <laughs> เคยรู้จักครับ เคยรู้จักแล้วก็จริงๆถ้าพูดถึงคำว่าโสดตอนนี้มันจะแบบเป็นเหมือนมุกบนเวทีที่ศิลปินชอบพูดว่าทุกคนยังโสดอยู่ไหม
อา
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆโสตเนี่ยมันคือโสตทักษะน่าจะเป็นทักษะในการฟังแหละจริงๆมันเป็นคลาสเลยนะมันมีแบบ1
อืม
2 3แบบเรียนได้ไม่รู้จบอะโสตทักษะ
ก็น่าจะโสตสำหรับผมก็น่าจะเป็นแบบ พื้นฐานการฟังมากกว่าครับการแยกแยะเสียงอะไรเงี้ยครับซึ่งโสตก็จะเป็นเสียงอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเสียงรอบตัวเสียง
อืม
เป็น Foley หรือจะเป็นแบบ เป็นดนตรีก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับการฟัง ที่นักดนตรีควรจะมีอะไรเงี้ย
แล้วทำไมเราถึงต้องรู้เรื่องนี้ครับในฐานะการที่เป็นศิลปินหรือเป็นนักดนตรี
มันสำคัญที่สุดเลยอะการฟังก็คือเหมือนหยินกับหยางเลยอะมีแค่เสียงออกมาไม่มีหู ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมีแต่หูไม่มีเสียงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็เลยโสตมันก็คือ
อืม
มันอยู่คู่กันเลยอะ จะเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้นะแต่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วทีนี้ก็ โสตแบบขั้นพื้นฐานขั้นกลางขั้นสูงอะไรก็ค่อยมาว่ากันต่อไปแต่ยังไงมันต้องมีความสำคัญตรงเนี้ยครับ
อืม
คุณเอนะครับ
ครับผมก็ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันครับ
อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่จริงๆว่านักดนตรีทุกคนก็จะได้เข้ามาในโลกของโสตทักษะโดยที่แบบทุกคนไม่รู้ตัวอยู่แล้วต่อให้จะวิเคราะห์หรือไม่วิเคราะห์
อืม
ก็อย่างนักร้องก็ต้องได้ยิน pitch ก่อนก็ต้องได้ยิน melody harmony ก่อน อย่างนักดนตรีก็ต้องได้ยิน rhythm part ต่างๆก่อนถึงจะเล่นออกมาได้อะไรเงี้ยครับก็เป็น basic ที่ทุกคนควรมีครับอย่างที่พี่การบอกครับ
ครับ
มันคู่กันเลยมันเป็น base เดียวกัน
โอเคครับทีนี้เราพูดถึงที่เมื่อกี้ทั้งสองท่านพูดมาเนี่ยก็คือในเรื่องของการฟังเนาะเพราะฉะนั้นทักษะที่ดีในการฟัง เราคิดว่ามีเรื่องอะไรบ้างครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะฟังแล้วไปทำอะไรอ่ะคือผม เข้ามาเรียนดนตรีเนี่ยเพราะว่าอยากเป็นนักร้อง
อือฮึ
อยากเป็นแบบ frontman ของวงสักวงหนึ่งอ่ะซึ่งจะไปทำอะไรก็ค่อยว่ากันนะไม่ได้คิดขนาดนั้นหรอกแต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยสาขาแจ๊สใช่ไหมครับโห
อืม
ผมไม่รู้จักคำว่าโสตนะแต่ก่อนหน้านั้นก็มั่นใจในหูตัวเองประมาณหนึ่งว่าแบบเฮ้ยเราก็แกะเพลงคนนี้เหมือนเป๊ะนะเราอยากเป็นพี่เบนชลาทิศเนี่ย
อืม อืม
ผมเก็บทุกเม็ด แบบ มาหมดเลยแต่ทีนี้พอมันเข้ามาปุ๊บมันเจอดนตรีอีกแบบหนึ่งมันเจอภาษาผมก็ลามมาเริ่มหัดเล่นเปียโนนู่นนี่นั่นแล้วก็พัฒนาโสตตัวเองไปเรื่อยๆแต่ก็จะมีเทคนิคของผมแล้วกันนะเทคนิคของผมแล้วกันในการที่แบบพัฒนาตัวเองก็คือการแกะพวก
อืม
transcription แกะพวกลายโซโล่ต่างๆที่แบบที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเราทำเหมือนกันเลย
อืม
ผมทำเหมือนตอนก่อนที่จะเข้ามา
อืม
สมมติผมชอบ พี่เบนชลาทิศผมแกะพี่เบนทุกเม็ดเลยรายละเอียดการสั่นเสียงลูกเอื้อน อธิบายง่ายๆนะแบบลูกเอื้อนตรงนี้แบบ เขาสั่นอย่างเงี้ย ผมเอาให้ได้เหมือนเขาเลยซึ่งไม่รู้ด้วยว่ามันจะมี theory มีทฤษฎีมารองรับในภายหลังว่าการสั่นแบบเนี้ย มันชื่อเทคนิคนี้นะ แล้วมันต้องลงกับเขบ็ตของโน้ตด้วยไม่งั้นมันจะมั่วอะไรอย่างเงี้ย พอเข้ามาอยู่ในระบบมันก็ได้ analyze ตัวเองมากขึ้นว่าแบบเฮ้ยที่เราทำมาก่อนนั้นนี่มันคืออะไร แล้วเราจะทำอะไรต่อไปทีนี้มันก็เป็นเรื่องเดียวกันละผมจะแกะแบบ transcription แบบมือกีตาร์มือแซกแกะเคิร์ด มันจะมีมือกีตาร์แจ๊สคนหนึ่งชื่อเคิร์ดอะไรนะ
Rosenwinkel
ผมก็นั่งท่อง transcription เขาอะ แล้วก็ คิดเหมือนเดิมเลยครับคิดเหมือนตอนพี่เบนเลย ร้องให้ได้ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะนานหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบ2 อาทิตย์ได้อะ เป็นปีผมบอกได้เลยอย่างเพลงบางเพลงเงี้ยผมฟังเป็นปีเลยนะฟังอยู่แค่ 2-3 เพลงเนี่ยเป็นปีเลยฟังวนอยู่อย่างนั้นอะ week แรกได้ mood มาก่อนได้ mood ได้นู่นได้นี่มา อย่าพอเริ่ม week ที่2 week ที่3เราจะเริ่มจับใจความจับนู่นนี่นั่นนะพอผ่านไปอ่ะข้ามไปเลย6 เดือนเงี้ยเริ่มทำตามได้พอถัดไป ข้ามไป skip หนึ่งเลยเริ่มเข้าใจไอเดียอ๋อเขาน่าจะรู้สึกประมาณนี้แน่เลยก่อนที่เขาจะเปล่งเสียงนี้ออกมาเขาคิดอะไรอยู่ประมาณนี้แหละเขาจะได้ยินอะไรประมาณนี้ทรงๆเนี้ยทีนี้พอเราจะมาแต่งเพลงอ่ะ มันจะเริ่มมีไอเดียจากที่เราฟังมา
อย่างผมยกตัวอย่างอย่างผมไม่ใช่นักร้องนะครับผมเป็น instrumentalist มากกว่าอย่างแรกสุดคือแยก pitch ให้ได้ก่อนครับว่าอันไหนเพี้ยนอันไหนไม่เพี้ยนสำหรับเราอะไรเงี้ยผมว่าสำคัญที่สุดคือการแบบหาเสียงของตัวเองอะครับก็เหมือนพี่การก็คือลองเลียนแบบก่อน อย่างผมจะหาคีย์ตัวเองก็คือผมจะลองฟังศิลปินที่ผมชอบก่อนแล้วผมลองร้องตามเขาดูว่าผมร้องได้สบายไหม พอผมเจอเพลงที่สบายผมก็จะรู้แล้วอ๋อเราเป็นคน range ประมาณนี้อะไรเงี้ยผมก็ว่าหูมันก็เหมือนเครื่องดนตรีอะครับเหมือนมันก็ต้องลับคมเหมือนกัน แล้วพอเราแยกคุณภาพได้เราก็จะรู้แล้วว่าอะไรมันอร่อยหรือไม่อร่อยอะไร
อันนี้เนี่ยที่คุณเอพูดถึงเนี่ยใช้เวลาในการ เขาเรียกอะไรกว่าจะ ใส่เครื่องปรุงให้มันครบเครื่องกว่าจะทำออกมาเป็นเพลงได้เนี่ย ใช้เวลานานไหมในกระบวนการในการผลิตดนตรีครับ
โหนานมากครับผมก็น่าจะเป็น10 ปีเหมือนกันนะครับตั้งแต่เรียนก็คือก็อย่างที่พี่การบอกครับค่อยๆเข้าใจทีละ layer มากกว่า พอจบมาก็เราเข้าใจเพลงที่เราเคยเรียนอีกแบบอย่างก่อนหน้านี้เราอาจจะอยู่ในสภาวะที่แบบเครียดเราแบบตั้งใจสอบตั้งใจนู่นนี่พอเราออกมาฟังมันแบบที่เป็นอีกหูหนึ่งอะครับเป็นหูคนป๊อปบ้างอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกแบบ เราได้อะไรจากมันเสมออะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่แบบการฟังซ้ำๆแล้วมันเกิดอะไรอะไรเงี้ยแต่ละช่วงเวลามันมีอะไรผุดขึ้นมาไม่เหมือนกันนะครับ ใช่ครับ
ทีนี้สำหรับน้องๆนักดนตรีที่ฝึกเองทั้งหมดเลยเนี่ยครับ
ครับ
โสตทักษะเนี่ยเขาสามารถฝึกเองได้ไหม
โอ้ได้แบบ 1,000,000%อะ
ยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ได้แน่นอน
ศิลปินระดับโลกเขาไม่ได้เรียนนะเขามาจากแบบไปโตในชุมชนนั้นที่มันมีเปียโนเก่าๆอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ผมก็ร้องเพลงอยู่ที่บ้าน ร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำอะไรก็ว่าไปนั่นคือการฝึกฟังแล้วทำตามฟังแล้วทำตามฟังแล้วคิดฟังแล้วทำตาม
ก็ผมว่าเดี๋ยวนี้สื่อมันก็เทคโนโลยีมันก็ไปไกลแล้วอะครับมันมีแอปเปียโนมันมีทั้ง
อืม อืม
คอนเทนต์ระดับโลกที่เขาสอนไว้ใน YouTube ก็เยอะแยะถ้ามันมีอาจารย์หรือมันมี
อืม
instructor อะผมว่าการมีอาจารย์อะก็ทำให้เรามี basic ขั้นแรกที่แข็งแรงอะครับ
อืมอืม
ก็เหมือนถ้าเรามีอาจารย์ที่ดีเขาก็ช่วยย่อยให้เราได้ว่าแบบเออพี่ลองแบบนี้มาแล้วไม่ work ว่ะ
อืม
อืม
แบบเองลองแบบนี้ไหมนายลองแบบนี้ไหมก็คือ custom เป็นของแต่ละคนได้อะไรเงี้ยครับก็ถ้ามีอาจารย์ก็จะเร็วกว่าครับแต่ถ้าไม่มีก็ฝึกเองได้
อืม
ครับผม นี่เราก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าการฝึกโสตทักษะเบื้องต้นต้องทำยังไงสมมติถ้ามันมีเพลงที่เราชอบอ่ะเราก็เลือกมาสักเพลงแล้วกันอ่ะอย่างเราสองคนก็เป็นแฟนเพลงจอห์นเมเยอร์นะเลือกวันนี้เลือกจอห์นเมเยอร์แล้วกันสมมติถ้าเราเล่นเครื่องดนตรีเป็น
ครับ ครับ
เริ่มจาก
เลือกเพลงก่อน
เลือกเพลงแล้วก็หาคีย์นะ
ใช่ครับ
อย่างเราได้ยินจอห์นเมเยอร์เขาเล่นกัน
อืม
คีย์ก็คือ มันจะมีเนี่ยช่องแต่ละช่องเนี่ย เราก็หาให้เจอว่าอ่ะมันคือคีย์ G
ครับซึ่งก็อยู่ในคีย์ basic แหละไม่คีย์ C ก็คีย์ G อะไรอย่างนี้
มันก็ basic แล้วก็มาดูอีกทีว่าเขาทำอะไรลงไปในนั้นบ้างก็จะมีแบบเมโลดี้อย่างเช่นแบบเพลง Gravity แล้วกันนะ
ครับ
ทั้งหมดนี้มันคืออะไรครับ
เหมือนมันจะเข้าใจยากนะครับแต่มันก็คือ progression แหละใช่ไหมครับ progression ก็คือ
อืม
เหมือนเราเจอ center แล้ว center คือ
center คือ
root ใช่ไหมอย่างเพลงนี้ที่พี่การยกตัวอย่างก็คือ Gravity ก็อยู่ในคีย์ G ใช่ไหมครับ
อืมอืม
จริงๆมันก็แค่เราพอเราจับคอร์ดได้อย่างเงี้ย แล้วเราลองดีดสลับคอร์ดดูอย่างคอร์ดที่สองก็เป็นคอร์ด 4ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ก็จริงๆมันก็คือหนึ่งกับสี่
อืม
ใช่ไหมครับ
ถ้าในศัพท์ดนตรีก็จะมีเขาเรียก progression chord ก็คือมันจะมี1 2 3 4 5 6 7ที่เป็นแบบ
อืม เป็นตัวเลข
ยังไม่ใช่คอร์ดแทนเป็นคอร์ด basic ก็คือ G สมมติในคีย์ G ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7แล้วก็กลับมา1มันจะมีวนๆอยู่แค่นี้ถ้าเป็นเพลงป๊อปนะ
ครับ
หาคอร์ดฝึกโสดแบบเบื้องต้นเลยคือจับเครื่องดนตรีแล้วก็เล่นคอร์ดเพลงนั้นนะเพราะเพลงทุกเพลงบนโลกแทบจะทุกเพลงอ่ะ
อืม
มันก็จะมีคอร์ดอยู่ในนั้นนะครับก็จะเนี่ยประมาณนี้วิธีหาคอร์ดก็คือ
จะมีคีย์ของตัวเองใช่ไหมครับ
หาคีย์ให้เจอ
อืม
แล้วก็ ลองเทียบกับที่เราเล่นอะ เมโลดี้เป็นไงครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสร้างจาก G major scale ถูกไหมครับ
เออ เรารู้ key center มันใช่ไหมแล้วพอเราไปได้ยินคอร์ดแบบอย่างเช่นเพลงนี้ก็มีเหมือนกัน
ครับ
เนี่ย
อืม
มันจะมีแบบคอร์ดแบบอยู่ดีๆ เอ้ยมันไม่ได้อยู่ในคีย์
E flat major
แต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้คอร์ดพวกเนี้ย มันก็จะเป็นคอร์ดเลขใดเลขหนึ่งของอีกคีย์หนึ่งเสมออะ
อืม
ซึ่งพอเรา บรรลุ
basic อันนี้ก่อน
เออใช่ใช่ใช่
ใน เขาเรียก diatonic ก็คือคอร์ดที่อยู่ในคีย์ไม่มีคอร์ดนอกคีย์
อืม ถ้าเราต้องทำอันนี้ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นก็ตาม step ไปนะครับ นักร้องเนี่ยมันจะแตกต่างกับเครื่องดนตรีนิดนึงคือ ไม่สามารถร้องพร้อมกันเป็นคอร์ดได้อะ
ใช่ครับ
มันก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น single note แล้วก็
เสียงเกิดก่อนทฤษฎีอ่ะ
เออ
จะได้ยินโน้ตก่อนแต่อาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรซึ่งก็ไม่เป็นไรครับอันนั้นคือ
ใช่ใช่ใช่
แค่ร้องได้ก่อนก็ถือว่าโอเคแล้ว
อืมใช่แล้วก็นักร้องก็จะมีวิธีการฝึกสำหรับผมเหมือนกันนะวิธีการฝึกก็คือ แกะเพลงครับ แกะเพลงที่เราชอบ อ่ะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันนะอย่างเช่น ได้ยินเขาร้องมาแล้วก็ร้องตาม อ่ะฟังรอบแรกอ่ะ สารภาพว่าถ้าเป็นมือใหม่อาจจะได้ยินแค่
อืม
แต่จริงๆแล้วมันมีพวกแบบ
ใช่
It's working against me
มันมีลูกตริวต่างๆอะไร
เออจะมีแบบ เออมันมีเทคนิคซ่อนอยู่ในเนี้ยซึ่ง ต้อง
ก็สำหรับนักร้องที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับก็จริงๆก็แค่เปิดลองร้องตามเพลงที่เราชอบใช่ไหมพี่
เออร้องตามแล้วก็ฟังว่าเขาเอ้ยคำเนี้ย <coughs> It's working เขาจะเริ่มมาละ again ก็จะมีแบบ
อืม
ต้องฟังให้ได้ยินอ่ะ
อืม
ซึ่ง คนมีหูเท่ากันอยู่แล้วอยู่ที่ว่า
ก็แค่เลียนแบบให้มันได้
เราละเอียดเออเราละเอียดกับมันพอหรือยังถ้ารู้สึกว่า ยังไม่เห็นได้ยินเลย อย่าเพิ่งใจร้อนอ่ะต้องฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเริ่มจับทางได้ครับ
อืม
Against me
อืม
มันก็จะแบบ
อ่า
มันก็จะเป็นแบบ
เทคนิคต่าง
มันก็เทคนิคต่างๆซึ่งก็จะเกิดจากการที่เรา ฟังซ้ำไปเรื่อยๆฟังค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งข้ามมันไปครับ
ๆอืม
ผมจะฟังแบบประโยคแรกมาส่วนที่เท่าไหร่
จังหวะเพลง
เออจังหวะเพลง โน้ตอะไร คำว่าอะไรและเขาทำอะไรลงไปในคำนั้นบ้างทีละประโยคอะครับมันไม่มีใครทำได้หรอกตั้งแต่ครั้งแรกหรอก
อืม อืม
เอาลูกทุ่งก็ได้โอมมาเนี่ยก็ ขี้แตกแล้วอะแต่พอเราโอมกับเขาไปสัก6
อืม
เดือนเนี้ยพอเราได้ยินเพลงที่มันมีโอมอื่นๆเงี้ยมันเริ่มจะ
เข้าใจแล้วเห็น pattern แล้วครับ
เออ มันจะมีแนวเพลงแนวเพลงนี้ก็จะใช้ประมาณเนี้ย แนวเพลงนี้ก็จะประมาณเนี้ยทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นน้องหรือพี่ที่กำลังดู คลิปนี้อยู่นะครับ ผมอยากจะสรุปให้แล้วกันว่าทุกคนมันฝึกได้แล้วก็ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็อย่าไปกลัวประมาณนี้
ก็เล่นดนตรีให้มีความสุขใช่ไหมครับ
ใช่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 
จากผมกับพี่การก็เท่านี้
ครับผม
ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ครับ
พี่ๆครับทีนี้ถ้าเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการฝึกโสตทักษะแล้วเนี่ยจะมีข้อดีอะไรบ้างครับในเรื่องของการเป็นนักดนตรีหรือศิลปินครับผม
อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างว่าเพลงแรกเนี่ยผมแกะเป็นปีเลย ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆพอเพลงหลังๆเนี่ยผมว่าสัก2วีคเนี่ยผมก็ทำสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยก็กระจ่างแล้วบางทีไม่ต้องแกะเลยอะ ขับรถไปจะไปซ้อมอะนั่งฟังไปไปถึงปุ๊บมันจับเครื่องเล่นเลยบางทีมันเดาได้หมดเลยอะ
ผมว่าการที่เราฟังเยอะๆมากพอเดี๋ยวหูเรามันก็จะเข้าใจเอง เดี๋ยวเรามันจะมาทีละ step เลยอย่างที่พี่การบอกว่าฟังเยอะๆเดี๋ยวมันจะ get เองว่าแบบ เราออกเสียงได้โดยที่เราไม่ต้องรู้ว่ามันคือโน้ตอะไรด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็แค่ฟังไปเรื่อยๆครับฟังเยอะๆค้นหาเสียงตัวเองแล้วค่อยวิเคราะห์ทีหลังก็ได้ครับ ฟังเยอะๆครับ
เราน่าจะทราบถึงความหมายและความสำคัญของโสตทักษะนะครับผมขอสรุปในเรื่องของความสำคัญของโสตทักษะนะครับก็คือความสามารถในการฟังนะครับความสามารถในการแยกแยะและวิเคราะห์ดนตรีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือองค์ประกอบดนตรีนะครับ ในส่วนของจังหวะนะครับในส่วนของทำนองและเสียงประสาน นะครับรวมถึงการที่เราใช้ความรู้ทางด้านโสตทักษะหรือการฟังที่ดีนะครับเพื่อผลิตผลงานดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างสรรค์ดนตรีนะครับการปรับปรุงดนตรีการ cover นะครับรวมถึงสุดท้ายก็คือในเรื่องของการที่เราสามารถปฏิบัติเครื่องดนตรีและการขับร้องได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสองท่านนะครับคุณการพากิ
ขอบคุณครับ
ยินดี
สันนะครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ
และคุณเอเซเปเน็ต
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โอมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ